สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้จะพามาดูนะคะ วิธีการเพาะบัวนะคะ นี่นะคะ เป็นบัวหลวงนะคะ บัวหลวงนะบัวสีขาวกับสีชมพูนะคะ อันนี้ สีขาวนะคะอันนี้สีชมพูนะ วิธีการเพาะก็ง่ายๆนะคะ ให้เรา ตัดตรง ส่วนหัวตรงนี้ออกนะคะนี่นะคะ อันนี้คือหัวมันนะคะ แล้วก็เราก็ตัดฝั่งนี้นะคะ ใช้ กระดาษทรายขัดหรือว่าใช้ อะไรตัดก็ได้ให้มันหัวมันออกเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไปแช่น้ำนะคะนี่นะคะ ไปแช่น้ำประมาณ 3-4 วันก็ออกแล้วนะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะเราไม่ตัดเราไม่มีเครื่องมือตัดเราก็แช่ได้เลยนะคะ มันก็งอกเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็งอกแล้วนะคะนี่นะคะ3 วันนะคะ4 วันก็งอกแล้ว แต่ว่าตัวนี้นะจะงอกช้ากว่าไอ้ที่เราตัดหัวออกนะคะนี่นะคะ พอมันงอกแล้วเราก็ค่อยไปอนุบาลในบ่อถาดอนุบาลต่อไปนะอนุบาลบัวนะคะ นี่ค่ะ4 วันก็งอกแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะ งอกแล้วนะคะ ถ้าเราตัดแบบนี้มันจะงอกทุกเม็ดเลยนะคะนี่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะมันจะไม่ค่อยงอกหมดนะคะ ถ้าตัดหัวออกก็จะงอกนะคะนี่นะคะ วิธีการเพาะบัวแบบง่ายๆนะคะ ท่านใดที่ ต้องการซื้อเมล็ดบัวก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ เรามีจำหน่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูวิธีการเพาะบัวแบบง่ายๆนะคะ เป็นบัวหลวงนะคะ ใช้กินเม็ดหรือว่าใช้สำหรับบูชาพระก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้